การซ้อมรบครั้งหนึ่งที่ดูเผินๆก็เหมือนจะธรรมดา แต่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนบนกระดานหมากรุกโลกได้ยังไง เบื้องหลังเสียงจรวดที่ดังสนั่นอยู่ใต้เงาภูเขาไฟฟูจิ มันมีข้อความอะไรซ่อนอยู่ และข้อความนั้นกำลังถูกส่งไปถึงใคร เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่คัมซูจิประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสนามฝึกทางทหารที่ตั้งอยู่ใต้เงาของภูเขาไฟฟูจิอันโด่งดังนั่นเอง แล้วที่นั่นเองครับ เสียงที่เคยเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามมาแล้ว ก็ดังกึกก้องขึ้นเป็นครั้งแรกบนแผ่นดินญี่ปุ่นเลย แต่นี่ไม่ใช่แค่เสียงของการซ้อมรบธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเสียงที่ประกาศถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงของทั้งภูมิภาค ชัดเจนเลยครับว่านี่ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อม แต่มันคือการส่งสารที่ทรงพลังมากๆออกไป คำถามสำคัญก็คือ สารฉบับนี้จ่าหน้าซองถึงใครกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือตัวอาวุธที่ใช้ และทำไมมันถึงกลายเป็นที่จับตามองของคนทั้งโลก เจ้านี่คือ HIMARS ครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ High Mobility Artillery Rocket System พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันคือระบบยิงจรวดความแม่นยำสูงที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้มันคล่องตัวแบบสุดๆ แล้วทำไมเจ้า HIMARS ถึงถูกเรียกว่าเป็น Game Changer ล่ะ คืออย่างแรกเลย ประสิทธิภาพของมันเนี่ย มันถูกพิสูจน์มาแล้วแบบจะๆในสงครามยูเครน ด้วยความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่แม่นยำมากๆ แต่ที่เด็ดที่สุดเลยก็คือความคล่องตัวของมันนี่แหละครับ ที่สามารถยิงแล้วหนีได้ภายในไม่กี่นาที คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแทบจะหาตัวไม่เจอเลยว่าจะสวนกลับไปที่ไหน ซึ่งความสามารถนี้แหละที่ทำให้มันต่างจากปืนใหญ่แบบเดิมๆแบบคนละเรื่องเลย พอเรารู้จักตัวอาวุธกันไปแล้ว ทีนี้มาดูกันที่วิธีใช้กันบ้าง ซึ่งก็คือยุทธศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการซ้อมรบครั้งนี้ ที่บอกเลยว่าความเร็วคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ยุทธวิธีนี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า High Rain หรือ HIMARS Rapid Insertion ลองนึกภาพตามนะครับ คือเขาจะเอาเจ้า HIMARS เนี่ยโหลดขึ้นเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ บินไปลงที่สนามบินไหนก็ได้ ที่อาจจะเป็นสนามบินชั่วคราวด้วยซ้ำ พอลงจอดปุ๊บ ยิงจรวดใส่เป้าหมาย แล้วก็เรียบเก็บของขึ้นเครื่องบินหนีไปเลย ก่อนที่ศัตรูจะทันรู้ตัวซะอีก มันเหมือนเปิดร้านค้าแบบ Pop Up Shop เลยครับ แต่เป็นเวอร์ชันทางทหารที่อันตรายกว่าเยอะ สไลด์นี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือจากยุทธศาสตร์แบบเก่าที่เราจะพึ่งฐานทัพใหญ่ ๆ ที่ตั้งอยู่กับที่ ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็กลายเป็นเป้านิ่งขนาดใหญ่ไปเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นยุทธศาสตร์แบบใหม่ ที่เน้นความคล่องตัว กระจายกำลังไปตามฐานปฏิบัติการเล็ก ๆ ที่คาดเดายาก แต่ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้หมายความว่าฐานทัพใหญ่ ๆ จะไม่สำคัญแล้วนะ แต่มันคือการเพิ่มทางเลือกที่ยืดหยุ่นกว่า และเอาตัวรอดได้ดีกว่าในสมรภูมิยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด เอาละครับ จากเรื่องอาวุธและยุทธวิธี ตอนนี้เราจะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นอีกนิด ไปดูในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะอย่างที่บอกไปว่านี่เป็นการซ้อมรบร่วมกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่น เป้าหมายหลักๆ เลยเนี่ยก็คือการซ้อมเพื่อให้แน่ใจว่ากองทัพของทั้งสองชาติ สามารถทำงานร่วมกันได้แบบเนียนกริบ ไม่มีสะดุด ตั้งแต่การหาเป้าหมาย การสื่อสารกัน ไปจนถึงการลงมือปฏิบัติการจริง ๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้นั่นเองครับ และคำพูดนี้ของเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่น ก็ตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีเลยครับ ที่บอกว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นระหว่างโตเกียวและวอชิงตัน มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องการทหาร แต่มันคือเรื่องของการทูตและความไว้เนื้อเชื่อใจด้วย เอาละครับ มาถึงจุดที่หลายคนน่าจะรอคอย เราจะมาหาคำตอบกันว่า สารที่ถูกส่งผ่านเสียงจรวดในครั้งนี้ แท้จริงแล้วปลายทางคือใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่า ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ในอินโดแปซิฟิก นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับ ภูมิภาคนี้มันไม่ได้สงบสุขอย่างที่เห็นภายนอกนะ เราจะเห็นทั้งการขยายอิทธิพลทางทหารของจีนในทะเลจีนใต้ การเคลื่อนไหวทางทหารรอบๆไต้หวันที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังมีการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนืออยู่เรื่อยๆ ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้สถานการณ์มันคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา แน่นอนครับ พอมีการเคลื่อนไหวแบบนี้ ก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับ ทางสื่อของจีนและเกาหลีเหนือเนี่ยก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า นี่คือการยั่วยุที่สร้างความไม่มั่นคงในภูมิภาค ซึ่งก็เป็นมุมมองที่คาดเดาได้ไม่ยากครับ เมื่อมีการแสดงแสนยานุภาพทางทหารในระดับนี้เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน อีกมุมหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในโตเกียว ก็มองว่านี่คือการส่งสารไปยังปักกิ่ง ว่าสหรัฐและญี่ปุ่น จะไม่ยอมให้เสถียรภาพของภูมิภาคถูกคุกคาม คือเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนและหนักแน่นนั่นเอง และในส่วนสุดท้ายนี้ครับ เราจะมาดูกันว่า การซ้อมรบแค่ครั้งเดียวนี้แหละ มันคือภาพสะท้อนของคู่มือการป้องกันประเทศฉบับใหม่ ทั้งของญี่ปุ่นและพันธมิตร ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าความมั่นคงของภูมิภาคนี้ไปเลย คือต้องบอกว่าญี่ปุ่นในวันนี้เนี่ยไม่ได้ยืนดูอยู่เฉยๆแล้วนะครับ แต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมความมั่นคงนี้อย่างเต็มตัว มีการลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างศักยภาพในการป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มงบประมาณหรือการจัดหาอาวุธโจมตีระยะไกลอย่างโทมาฮอคมาประจันการ และตัวเลขนี้ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ญี่ปุ่นตั้งเป้าว่าจะเพิ่มงบประมาณกลาโหม ให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งตัวเลขระดับนี้มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จริงจังมากๆ กับยุทธศาสตร์ใหม่นี้ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ ครับว่า ในยุคที่ความตึงเครียดมันคุกรุ่นไปทั่วโลกแบบนี้ เส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างการซ้อมรบ กับการเดินหมากบนกระดานอำนาจโลก มันอยู่ตรงไหนกันแน่